ในคืนวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2568 ความมืดดำและแสงสลัวของโลกใต้ดินถูกตีแผ่สู่สายตาคนดูทั่วประเทศในรายการ ไลฟ์ เงินบาปธุรกิจมืดค้ำบัลลังก์ตระกูลฮุน ข่าวแสบเฉพาะกิจ EP 0.79 การไลฟ์สดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปิดเผยข่าวทั่วไป แต่เป็นการฉายภาพเบื้องหลังของอำนาจ เงินและการทรยศที่ซุกซ่อนอยู่ในซอกมุมของสังคมไทย เสมือนการเปิดหีบสมบัติที่ฝังลึกในพื้นดินแห่งอำนาจให้คนทั้งมวลได้ก้าวเข้าไปดูด้วยตนเอง การเริ่มต้นรายการไลฟ์นั้นดูเหมือนธรรมดา แต่ทันทีที่เสียงผู้ดำเนินรายการแทรกขึ้น ท้องฟ้าในจิตใจของผู้ชมก็คลอเคล้าด้วยความตึงเครียด ทุกคำพูดทุกภาพที่ปรากฏถูกวางอย่างประณีตให้สะท้อนถึงโลกที่คนทั่วไปไม่เคยเห็น โลกที่มี เงินบาป เป็นแกนกลางโลกที่มี ธุรกิจมืด เป็นเงาเดินร่วมและโลกที่ค้ำบัลลังก์ตระกูลฮุน เป็นเสาหลักของความเศร้าซ่อนอยู่เบื้องล่าง เมื่อแสงไฟในสตูดิโอนิ่งลงความเงียบเยือกเยียบครอบคลุมอารมณ์ผู้ชม ทุกคนเฝ้ารอที่จะได้ยินคำสารภาพ คำตอบหรือบทสรุปจากเบื้องหลังที่อาจเปลี่ยนแปลงความเชื่อความกลัวและความหวังในห้วงลึกของหัวใจสิ่งที่ถูกเปิดเผยต่อจากนั้นไม่ใช่เพียงแค่ข่าว แต่คือการเดินทางลงสู่แก่นแท้ของปมอำนาจ ความโลภและการต่อสู้ทางจิตวิญญาณ ผู้ดำเนินรายการเริ่มด้วยเสียงนุ่มแต่หนักแน่น คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่จุดที่หลายคนหวาดหวั่น แต่หลายคนก็อยากรู้ว่าอำนาจที่มืดดำดลใจเกิดขึ้นได้อย่างไรเงินบาปที่เกาะกินหัวใจถูกสร้างมาโดยใครและใครเป็นผู้ถือบัลลังก์เบื้องหลัง คำพูดนั้นดังก้องในใจผู้ชมทุกคำถามที่ซ่อนอยู่ภายในล้วนถูกปลุกขึ้นอีกครั้ง บทแรกเกี่ยวกับเงินบาปไม่ได้หมายถึงเงินที่ผิดศีลธรรมทั่วไปเท่านั้น แต่หมายถึงเงินที่ถูกได้มาด้วยการทรยศ การข่มขู่การค้าคนการค้าอาวุธการฟอกเงินและอื่นๆ ซึ่งเบื้องหลังเหล่านั้นมักจะมีคนระดับสูงคนที่ถูกมองว่าเป็นผู้ดี อยู่เบื้องหลังคอยดึงเส้นเชือกให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเดินไปตามทางที่กำหนด เสียงแฟ้มข่าวเสียงพยานเสียงบทสัมภาษณ์ถูกเรียกขึ้นมาเป็นเครื่องมือเพื่อเผยให้เห็นว่า เงินบาปนั้นไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องของคนอื่น แต่มันอาจเป็นทุกบาททุกสตางค์ที่วนเวียนอยู่ในแต่ละวันของเรา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในบทที่ 2 ธุรกิจมืด ถูกเปิดเผยในภาพใหญ่หลายแขนงหลายองค์กรหลายโครงสร้างบริษัทร่วมทุนที่ปรากฏชื่อน่าเชื่อถือ องค์กรการกุศลที่เบื้องหลังใช้เป็นทางผ่านเงิน เรื่องราวขององค์การใช้ท่อการเงินที่ซับซ้อน การตั้งบริษัทนอมินีการเคลื่อนย้ายสินทรัพย์ระหว่างประเทศ และการใช้ระบบบัญชีที่ซ่อนเงื่อน บทสัมภาษณ์ที่ตัดต่อเส้นทางการเงินที่ถูกปิดบังถูกนำมาเชื่อมโยงกันเป็นโมเสกอันมืดมิด เสียจนเราเห็นเงาของอำนาจคุกคามรอบตัว สิ่งที่น่าตระหนกคือหลายเรื่องที่ถูกเปิดเผยไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับคนในวงการข่าว แต่เป็นเรื่องที่ถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่เพื่อให้สังคมไทยได้ถามคำถามใหม่ว่า ใครคุมเกมใครได้ประโยชน์ใครสูญเสีย และบทบาทสำคัญที่สุดในตอนนั้นคือ ตระกูลฮุนที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นเสาหลักเบื้องหลังบัลลังก์อำนาจ ฝ่ายผู้เข้าร่วมไลฟ์ถามว่าทำไมตระกูลนี้ถึงกลายเป็นศูนย์กลางของซีรีส์อำนาจมืด หรือเป็นจุดเชื่อมโยงของธุรกิจใต้ดินหลายรูปแบบ ภาพย้อนหลังของบทบาททางการเมือง บทบาทธุรกิจ บทบาทสังคมของตระกูลนี้ถูกกลากออกมาจากมุมมืดให้โดดเด่น การใช้แนวคิดเรื่องค้ำบัลลังก์บ่งบอกว่าบัลลังก์อำนาจไม่ได้ตั้งอยู่ด้วยท่อนไม้หรือหินธรรมดา แต่มันถูกหนุนไว้ด้วยเงินลัทธิความสัมพันธ์ลอบจ่ายและการแลกเปลี่ยนที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เสียงผู้ดำเนินรายการเล่าเรื่องของอดีต ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนมีการก่อตั้งเครือข่ายธุรกิจเงา มีสายสัมพันธ์กับนักการเมืองนักข้าราชการตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐและผู้ประกอบการรายใหญ่ทั้งหมดถูกจัดวางให้เชื่อมโยงกับเครือข่ายเดียวกัน บางโครงการที่ดูสะอาดบางโครงการที่ดูเหมือนถูกต้องตามกฎหมาย กลายเป็นเครื่องมือให้เงินบาปรั่วซึมเข้าสู่ช่องทางถูกกฎหมาย กลายเป็นเงินที่ดูสะอาด ในสายตาสังคมแต่เบื้องหลังคือเครือข่ายที่เหนียวแน่น ยากแก่การตัด ในเวลาที่รายการดำเนินไปความตึงเครียดสื่อเข้ามาถึงผู้ชมเหมือนนนมาหายใจร้อน ภาพพยานหน้าใหม่ผู้ที่เคยอยู่ในขบวนการผู้ที่เคยเป็นฝ่ายสนับสนุนถูกเชิญมาให้ปากคำบางคนกลัวบางคนไม่กล้าเปิดเผยชื่อบางคนขอให้ปิดหน้าบางคนต้องปิดเสียง แต่ทุกคำพูดทุกน้ำเสียงถือเป็นประกายแห่งความกล้าพวกเขาเล่าถึงคืนที่ถูกโทรมากดดันถังเงินที่ถูกเคลื่อนย้ายกลางดึก รายการประชุมลับภายใต้แสงไฟเลือนราง การแบ่งไล่เปอร์เซ็นต์ผลประโยชน์และวิธีปิดบังบัญชีจุดที่น่าตกใจคือหลายเรื่องเคยถูกกล่าวถึงในข่าวกระจายเสียงท้องถิ่น แต่ไม่เคยถูกนำมารวมกันเป็นโครงเรื่องใหญ่เช่นนี้ เมื่อมาถึงจุดหนึ่งผู้ดำเนินรายการถามคำถามที่ทิ่มแทง ถ้าบัลลังก์ถูกโอบไว้ด้วยสายใยมืด แล้วหนทางใดที่เราจะถอดโอบนั้นออกได้ คำถามนั้นไม่ได้ละทิ้งไว้ลอยๆ แต่ตามมาด้วยข้อเสนอสังคม ความจริงความยุติธรรมการตรวจสอบสื่อที่ไม่กลัวอำนาจและการมีส่วนร่วมของประชาชน เสียงผู้ชมทางไลฟ์ถูกนำเข้ามา ข้อความแชทแสดงความโกรธเศร้าถามว่า แล้วคนธรรมดาอย่างเราจะทำอะไรได้ แล้วผู้มีอำนาจจะหนีไปได้ไหม แล้วใครคือตัวร้ายตัวจริง การไลฟ์เต็มไปด้วยการตอบโต้เสียงสะท้อนและคำมั่นว่าจะนำเรื่องนี้ต่อไป ไม่ใช่แค่ผ่านจอแต่เข้าสู่กระดานสังคมจริง ในช่วงท้ายรายการทิ้งท้ายว่าแม้คืนนี้จะไม่มีบทสรุปเด็ดขาด แต่สิ่งที่ได้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย ความตั้งใจที่จะติดตามและความกล้าที่จะตั้งคำถามกับอำนาจแม้ในที่ที่มืดมิดที่สุด ทุกคนที่ชมไลฟ์ไม่ได้เป็นแค่ผู้ชม แต่เป็นส่วนหนึ่งขององค์การเคลื่อนไหวทำให้เงินบาป และธุรกิจมืดถูกเปิดโปงไม่ใช่แค่ในพื้นที่ข่าวแต่ในพื้นที่จิตใจของผู้คน เมื่อจบไลฟ์เสียงปิดกล้องเสียงสะอื้นเสียงคำสาปทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงภาพจอที่ดับเมื่อไฟดับภาพในหัวใจผู้ชมยังไม่มอดมลายความมืดกลางใจกลับสว่างขึ้นด้วยแสงแห่งคำถาม และแรงกระตุ้นให้สังคมไม่ยอมให้ใครกำกับชีวิตเราโดยไร้คำตอบ สิ่งที่ถูกเปิดเผยใน EP 0.79 ไม่ใช่แค่เรื่องราวของตระกูลฮุน หรือของธุรกิจมืดแต่เป็นเงื่อนปมของอำนาจความเป็นธรรมและการท้าทายเงาที่อยู่เหนือการตรวจสอบ ทั้งหมดนี้วางอยู่บนคำถามพื้นฐาน ใครกันแน่ที่ควบคุมเกมการเงินใครเป็นผู้ชี้ทิศทางของอำนาจ และใครจะเป็นผู้ปลดเปลื้องบัลลังก์แห่งเงามืดอย่างสันติ หากจะย้อนนมองค์การออกอากาศข่าวในสมัยก่อน หลายรายการมักเล่าเรื่องแยกเป็นข่าวเดี่ยวๆไม่มีการเชื่อมโยงภาพใหญ่แต่ในไลฟ์ครั้งนี้ผู้ผลิตรายการเลือกที่จะรวมจุดเล็กๆเข้าด้วยกันจัดวางให้สังคมเห็น สายใยแห่งอำนาจ ที่เชื่อมโยงกันอย่างแยบยลบางมุมเราอาจรู้สึกว่าเรื่องที่ดูไกลตัว กลับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด บทบาทของสื่อที่กล้าเผชิญหน้าบทบาทของพยานกล้าหาญบทบาทของผู้ชมที่ตั้งคำถาม สิ่งเหล่านี้คือพลังสำคัญถ้าไม่มีคนกล้าที่จะเล่าเรื่อง ถ้าไม่มีใครกล้าที่จะฟัง ถ้าไม่มีใครกล้าที่จะตั้งโจทย์ อำนาจมืดจะยังเดินหน้าต่อไปในที่ที่ไม่มีใครเหลียวแล คืนนี้ไลฟ์เงินบาปธุรกิจมืดค้ำบัลลังก์ตระกูลฮุน EP 0.79 จึงไม่ใช่แค่องค์ประกอบของข่าวสาร แต่นี่คือบทสนทนาใหญ่กับสังคมไทย บทสนทนาที่ไม่มีบทสรุปแน่นอนแต่เต็มไปด้วยพลังการตั้งคำถาม และแรงขับเคลื่อนให้คนธรรมดาลุกขึ้นมาเห็นว่า แม้เราอาจไม่สามารถเห็นเส้นเชือกทั้งหมด แต่เรารู้ว่ามีเชือกอยู่และเราสามารถดึงออกมาทีละเส้น เมื่อแสงสุดท้ายดับลงความเงียบคืนสู่ห้องส่งแต่เสียงในใจผู้ชมไม่ได้เงียบมันกลายเป็นแรงสะเทือนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ที่อาจค่อยๆ แตกหน่อในวันข้างหน้า และในวันหนึ่งบัลลังก์แห่งเงาจะถูกตั้งคำถามอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงอีกต่อไป